สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แฟนๆ tgpl ทุกท่านครับ
ครับผม
ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วัน April Fool Day ครับผม
พี่ ฟูเดย์
วันนี้ก็
ใช่
ถือว่าเป็นวันสำคัญ ระดับโลกเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับวันนี้ฮะ
ใช่ฮะ
เอาซีนหลบทำไมล่ะครับ ก็เอาบังหน้าไปเลยฮะ
เอาบังหน้าไปเลยเหรอเผื่อเขาอยากเห็นหน้าเราไงพี่
เออแล้วแล้วแล้วหลบแล้วหลบแบบนี่บังหน้าก็นี่ไงมันอยู่อย่างนี้ไง
อ๋อ
ได้รู้ว่าธีมนี้มันเป็น April Fool Day นะฮะ
มีแบนเน็ตด้วย
ก็คือเราขึ้นแบนก็เพราะเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะแบบเอือมแล้วไง
ใช่
เอือมกับวัน April Fool Day ที่มันมีอะไรมา
โดนมาหนักๆเนี่ย
เออหลอกไม่รู้จริงหรือหลอกอ่ะเยอะแยะไปหมดมันก็เลยเกิดความสับสนวุ่นวายชีวิตเล็กน้อยครับ ก็มีบางคน
เชื่อได้เชื่อไม่ได้ก็วันเนี้ยแล้ว
ก็มีบางคนที่แบนฮะ ต้องบอกว่าขอแบนวันนี้ฮะ
แบนเลย
อย่างที่บอกวันนี้นอกจากจะเป็นวันเอ่อ April Fool Day แล้วเนี่ย ในวันไทยของเราครับ วันนี้ยังเป็นวันประกาศเลิกทาสด้วยนะครับ
ใช่อย่าคิดแต่ว่าเป็นของต่างชาติต้องดูวันไทยของเราด้วยครับคนไทย
นะฮะ อืม ใช่ครับ ไม่มีใครเอากระแสอะไรมาเล่นนะ นอกจากฮอนที่
ใช่
ที่เอามาเล่นนะฮะ
เอามาเล่นนะ
Hero of the Earth
แต่ก็มีเกมเยอะอยู่นะ
นะครับ ใช่โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปสู่กระแส
ใช่
นะทานอันเชี่ยวกรากของข่าว April Fool Day ในวงการเกมครับ
ใช่
วันนี้ว่ามีอะไรกันบ้างครับ อยู่กับผม เอ็ม เอ็ม ครับทางที่พาคุณไปฮะ
อ๋อ ผมมิวท็อปครับแต่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะเข้ามีคนมาบอกด้วยวันนี้เป็นวันหวยออกด้วย
โอเคครับ
โอ้โห
ขอบคุณคุณก้องมากครับ คุณก้องนิยมฮะ
คุณก็
แฟนคลับพันธุ์แท้อีกท่านหนึ่งนะฮะ
ใช่ฮะ
สำหรับใครที่มีข่าวข่าวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับวัน April Fool Day ของวงการเกมนะครับ
April Fool Day
มีอะไรที่เกี่ยวกับเกม ก็สามารถเอาลิงก์มาโพสต์แปะ
ใช่ ไปในช่องแชทได้เลย
ในช่องแชทได้นะครับ หรือว่าถ้าตรงนี้รายการนี้เป็นคลิปออกไปเรียบร้อยแล้วก็สามารถแปะในลิงก์ YouTube เพื่อแบ่งปันเพื่อนๆได้หรือว่า
ความสนุกสนานครับความเฮฮาเมื่อผ่านไปรำลึกได้ฮะ
อ่า ได้ฮะ โอเคครับ เราไปที่ข่าวแรกกันก่อนเลยครับ
ใช่ไปดูเลยกำลังฮิตๆกันเลยฮะ
โอ้ อันนี้เป็นข่าวมาแรงเลยครับ เป็น
ข่าวใหญ่ด้วยฮะ
เป็นอะไรครับ
The International
นะ The International โฟร์ครับ
หรือว่า ทีไอ ซี นั่นเองฮะ
อ่า ที ไอ โฟร์ ของเราครับก็มันประเด็นคือมันประกาศวันเนี้ย
ใช่ครับ
ที่เป็นวัน April Fool Day อันนี้ขึ้นโดยแฟนเพจของวิคิมเลดดี้นะครับ
อ่าวิคิมเรดดี้อ่ะติดตาม
อ่า ก็เขาเป็นคนที่ปล่อยข่าวกระแสอะไรเกี่ยวกับ Dota สอง อยู่แล้วครับ
อืม
ก็ เชื่อได้เชื่อไม่ได้เนี่ย ก็ดูตรงนี้ครับ เขาบอกว่ามีทีม Invite ในปีนี้เนี่ย จะมีทั้งหมด สิบห้า สิบเก้า ทีมเหรอฮะ
เยอะเลยนะครับ
สิบเก้า เหรอครับ
มีอินไว้ก่อน สิบเอ็ด ทีมแรกแล้วก็ Region Qualify สี่ ทีม
Regional Qualify สี่เป็น สิบห้า บวกอีกสี่
ใช่
เป็น สิบเก้า
สิบเก้า ทีมฮะ
แล้วมัน สิบเก้า ทีมแล้วมันจะไปจัดสายรอบสุดท้ายยังไงฮะ มันก็มึนๆงงๆกันอยู่เล็กน้อยนะเพราะปีที่แล้วเนี่ยไปลงที่รอบสุดท้ายเนี่ยมันเป็น
ใช่
สิบหก ทีมเท่านั้น พอดีลงตัว
อืม
แต่อันนี้มันมีเพิ่มขึ้น เอาละฮะ
มีโอกาสเชื่อได้เชื่อไม่ได้ก็ต้องลุ้นพรุ่งนี้เขาจะเฉลยหรือเปล่านะ
เออมันมันจะยังไงครับ คือมีเสียทีมเป็นทีม อินไว้ไประดับ worldwide เลยนะถูกเชิญแน่นอนได้เล่นแน่นอน
<laughs> ใช่ ได้เล่นแน่นอน
สี่ทีมเนี่ยคัดเลือกจาก qualify ของแต่ละ อ่า แต่ละทวีป แต่ละโซน
อืมแต่ละโซนยุโรป
นะครับ wild card ก็คือ อันดับสองของแต่ละทวีปแต่ละโซนที่พลาดหวังเนี่ยต้องไปคัดกันอีก
ครับ
อ๋อ โอเคสิบเอ็ดโอเคครับ ถูกต้องแล้ว
มีโอกาสเป็นไปได้ครับ
เป็นสิบ สิบหก ทีมเหมือนเดิมนะฮะเพราะว่า
อืม
สิบเอ็ด ทีมที่ สิบเอ็ด ทีมเนี่ยที่ได้เชิญเนี่ยไปแน่ๆนะครับ
เข้าชัวร์
อีก สี่ ทีม Regional เนี่ยได้ไปแน่ๆเหมือนกันนะครับรวมเป็น
ๆได้ไปแน่ๆเหมือนกัน
สิบห้า ทีม ไอ้ wild card อันดับ สอง ของแต่ละโซนเนี่ยครับ
มาแข่ง
ต้องมาชิงที่นั่งกัน
สองที่นั่ง เฮ้ยหนึ่งที่เดียวด้วยเหรอฮะโอ้
ที่เดียวครับ นี่ฮะ สิบเอ็ดบวกสี่เป็น สิบห้า
เพื่อให้ได้สิบหก
ใช่ครับ เพื่อให้ได้ สิบหก พอดีครับ อันนี้ก็จะเป็น สิบหก ทีมในรอบ The International พอดี
มีโอกาสเป็นไปได้ฮะ
นะฮะ ถูกแล้วก็มาประกาศวันแล้วว่ารอบ Regional เนี่ย Regional Qualify ครับ รวมทั้งโซน Southeast Asia ที่มีไทยเรารวมอยู่ด้วยเนี่ย
ใช่ครับ
จะเริ่มแต่วันที่ สิบสอง พฤษภาไปจนถึงวันที่
ยี่สิบห้า
อ่า ยี่สิบห้า พฤษภาปีนี้ก็นับว่า เอ้ยใช่
ใกล้เคียง ช่วงเวลาใกล้เคียงต้องวิเคราะห์ด้วยครับ
ใช่ นะ แล้วก็ขายตั๋ว ขายตั๋ววันที่
สาม
สี่
วันที่สี่อ๋อนี่วันที่สี่
สี่เวลา เวลา เวลาสามโมงของเวลาพี
สาม สามโมงเย็นนะ
ดีที พี ดี ที นี่เวลาของประเทศไหนครับเนี่ย อันนี้ก็ไม่รู้นะ
น่าจะเป็นแถวอเมริกา
ไม่ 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 ไม่รู้ครับอย่า
ไม่ใช่อ่า
เราเราอย่าไปสุ่มมั่วอะไรฮะ
<laughs> อย่าไปสุ่มมั่วไม่ได้
แต่รู้ว่าเป็นช่วงเวลา สาม พี เอ็ม ของ พี ดี ที แล้วกันครับ เดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูลมาอีกทีนะฮะ
ครับผม
นี่คือเวลาปล่อยตั๋ว คือตั๋วนี่คือตั๋วไม่ใช่ตั๋วสำหรับชมนะครับ ตั๋วเข้างานฮะ เข้าไปงานที่
เป็นตั๋วเข้างานด้วย
ซีแอตเทิลเลย
ไม่ใช่ชมออนไลน์ฮะเข้าไปในงานเลยฮะ
ใช่ครับ ซีแอตเทิลเลยครับอันนี้
โอ้โห
อันนี้คือตั๋วที่เขาปล่อยก่อน ปีที่แล้ว เอ่อ ไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ หมดเกลี้ยง
หมด เอาปีนี้ไม่ถึงสิบวิหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่รู้ครับ อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่าพื้นที่มันใหญ่ขึ้น
ใหญ่มากอลังการมากกว่ามากนะ
เอ่อสถานที่จัดมันใหญ่ขึ้น เพราะนั้นเนี่ยอาจจะได้พื้นที่เพิ่มนะครับ
ใช่
ประเด็นสำคัญอีกทีนึงก็คือเอ่อ
ตรงนี้
ที่มันจะเริ่มรอบสุดท้ายวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด ซึ่งก็ตรงกับที่วาวเคยแจ้งไว้ว่าจะปรับให้มันใกล้เข้ามานะครับ
เคยประกาศไว้ ครับ
ที่ เคยารีนา อ่า เค อะไรเนี่ย เคยา คีอารีนา
คีอารีนาเคยา
แหม ไปเรียกเคยา
เคยารีนา
คีอารีนานะ ที่ซีแอตเทิลเซ็นเตอร์ นี่ก็เป็นสนามที่ใช้สำหรับแข่งเบสบอลอะไรต่างๆด้วย
ใช่ประกาศชัวร์ๆแล้วว่าจัดตรงนี้นะฮะ ทีไอซี
นะครับ
ไม่ได้หลอกด้วยข้อมูล
ตอนนี้ก็เราน่าจะดูแล้วมันน่าจะใกล้เคียง ไม่น่าจะมั่วนิ่มออกมา เพียงแต่มันมาขึ้นผิดวัน
ไม่มั่วครับ ใช่ครับ
นั่นเองนะฮะ ไปดูข่าวที่สองที่มันน่าจะเสริมให้ข่าวนี้ดูจริงจังขึ้น คือมันขึ้นที่เว็บไซต์หลัก
อ่าข่าวนี้น่าเชื่อได้ครับ
อ่า
เว็บไซต์หลักเลยนะเนี่ย
เว็บไซต์หลักของ Dota ทู
Dota ทู Official Blog
นะ อ่า นะฮะ ก็ขึ้นมาว่ามีรายละเอียดเกี่ยวกับ อ่า คีอารีนา
ตั๋ว
อ่า ตั๋ว เรื่องของการตั๋วครับ
ราคาตั๋ว
ราคาตั๋ว โอ้โห ตั๋วทั่วไป เก้าสิบเก้าเหรียญ
เก้าสิบเก้าเหรียญ
เก้าสิบเก้า เหรียญนี่คูณ สามสิบ เข้าไป ก็ตีสักร้อยเหรียญคูณ สามสิบ สามพัน กว่าบาท
ตั๋วหนึ่งสามพันนะฮะ
ใบหนึ่ง สามพัน กว่าบาท นี่คือที่
คอนเสิร์ตดังๆเลยเนี่ย
นี่ตั๋วธรรมดานะครับ
โอ้โห
floor seat
โคซิ
นี่คือตั๋วนั่งกับพื้น
นั่งกับพื้นอีกทีนึง
เอามันเขียนว่า floor
อ๋อ General นี่คือ
ทุย ไม่น่าใช่มั้ง
<laughs> ผมก็งงเลยอะ
general คือตั๋วยืนหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ไง
อ่ะ General
มันเขียน floor seat อ่ะ general อาจจะตั๋วทั่วไป
ตั๋วไกลแล้วจัดที่นั่งให้หรือเปล่าฮะ
อืมนะ
อ่า
อันนี้ก็ floor seat นี่ก็อาจจะเป็นตั๋ว
ดีที่นั่ง
ตั๋วนั่งอ่ะ ตั๋วนั่ง อาจจะเป็นตั๋วนั่งคงไม่ใช่นั่งที่พื้นหรอกทุเรศแหม
ใช่ ที่นั่งที่เขาจัดให้บน stadium อ่า
เอ อ อ่าใช่นะ floor seat วี ไอ พี ticket นี่ก็โอ้โห
ใช่ครับ
ห้าร้อยเหรียญ
ห้าร้อย
ห้าร้อยเหรียญนี่เป็นเงินประมาณหมื่นห้าป่ะ
ใช่
หมื่นห้าหมื่นหกแหละครับ
ทางเราก็คงจะจัด
น้ำตาจะไหล
บริจาคตั๋วให้ เอ็ม ไปดูสดๆหรือเปล่ารายการสดหรือเปล่าครับ
อืม ก็ลองดูฮะ มี option ต่างๆ มากมายครับ มีตารางเวลามาบอกว่าเออที่ประเทศไหน
โอ้โห
ขายเวลาไหนฮะ นี่เห็นไหมของ
มีแบ่งขายสิงคโปร์ครับ
ของไทย ของไทย
หกโมง
ของไทยนี่อ่าประมาณไม่ใช่ อันนี้สิงคโปร์หกโมง
สิงคโปร์ บวกหนึ่งป่ะบวกหนึ่งลบหนึ่ง
หกโมงใช่ไหมหกโมงก็แสดงว่าของไทยนี่ตีห้าครับ
ต้องตื่นเช้ากันมาดูไม่งั้นก็ไม่ต้องนอนนะต้องจองถ้าอยากไป
โอ้โห นี่ เวลาซื้อตั๋วเวลาขายตั๋วฮะ โอ้น้ำตาจะไหล บัดซบจริงๆเลย นะฮะ ก็น่าจะจริงแหละครับ ไม่น่าจะมาล้อเล่นนะเป็นที
ตรงนี้ครับ
ไอสี่
ข่าวใหญ่นะเรื่องนี้
ครับผม นั่นก็คือข่าวเกี่ยวกับ The International สี่ ที่ Key Arena ในปีนี้นะครับผม
ใช่ฮะ เดี๋ยว
ไปดูข่าวต่อไปกันครับ ยูท็อปครับ
ข่าวต่อไปนะครับ
อืม
ป้าบ
นี่เป็นข่าวของ
โดตาผ่านไป
เอ่อ นี่น่าจะเป็นข่าว ของเกมอะไรครับ M-Star นะ M-Star ก็เกมของไทยก็ร่วมกระแสด้วย
เอ็มสตาร์ครับ ใช่
ไอ้น้องเสื้อส้มนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่น้องไม่ใช่ครับน้องเสื้อส้มไม่ใช่แล้วโอ้โห
อ๋อ ไม่ใช่ไหมผมกำลังจะให้คุณคลิกเข้าไปเลย
แม่ เอ็มเอ็มนี่งานแล้วมือผมกำลังจะไปเลยเนี่ย
ว่ามันอะไรวะ เออ มันต้องคลิกแล้วเนี่ย อะไรน้องเสื้อส้มนะฮะ ไม่ใช่ครับ
อ่าไม่ใช่
M-Star เนี่ยเขา ก็อิงกระแสเหมือนกันครับ April Fool Event นะครับ ก็แจกเสื้อฮะ
ใช่ แจกเสื้ออะไรเนี่ย
เสื้อ ไม่แจกดื้อๆ login เข้ามาเต้นในระยะเวลาวันที่กำหนดก็คือ หนึ่ง เมษายน
รับเสื้อในเกม
ตั้งแต่บ่ายสองถึงเที่ยงคืน นะรับเสื้อในเกมทั้งชายหญิงฮะ
ยังทันอยู่นะครับ
ก็เข้าไปรับได้ครับนะโอเค
ใช่
กิจกรรมวันเดียว
วันเดียวด้วย April Fool Day ต้อนรับเลยไม่โกหก
นะฮะ โอ้ ย ไม่โกหก ไม่โกหก อันนี้แจกจริงไม่โกหก
อันนี้แจกจริงโกหกโดนด่าแน่
โอเคครับ จัดไปฮะ เกมต่อไปเลย
ค่ายใหญ่กันหน่อยอ่ะ
โอ้นี่ค่ายใหญ่
มาเจอค่ายใหญ่กันหน่อย
Blizzard Outcast ครับ Blizzard Outcast มันคือ
ที่อ่านอ่านมาเป็นเกมแนว fighting เกมแรกของ Blizzard เลยครับ
Vengeance of the Vanquished Yes เกม Fighting
เกม fighting นะ
Down but not defeat ไอ้ยะเฮ้ยมีมีคลิปด้วยเหรอครับ มีคลิปเหรอครับ
มีครับมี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 ให้ดูอุ้ยดูดูกันหน่อย
ไอ้ยะ ไอ้ จดเกมนี่เกม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
full full screen ได้ไหมครับท่าน ขอดูชัดๆได้ไหมฮะ
อ่ะดูชัดๆกันเลยนะครับ
อนุญาตหน่อยฮะ
อนุญาต
ปั๊บนี่มัน
เออเอิม
เออ โอ้โหนี่ นี่
เนี่ยครับเจอคลิปแบบนี้มันคืออะไรครับ
มัน มันน่าจะชัดแล้วนะครับ มันให้เราลุ้นว่ามันคืออะไร
ภาพที่เห็นนี่คือกราฟิกสวยมากครับโอ้โหเนียนกริบเลย
คลิป
เออ
นี่ครับ Blizzard Fighting โอ้อย่างนี้เลยเหรอครับ
เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอครับพี่ศาสตร์ โอ้โหเสียงน่ารักด้วย
Visit our website น้ำตาจะไหล
<laughs> โดนไปเต็มเต็มฮะ
เต็มเต็มครับ กดปิดตรงนี้ก่อนนะฮะ
เออ ฮะ
มีข้อมูลอะไรข้างล่างไหมครับ ที่บอกว่ามัน
โอ้มีมาให้หมดครับละเอียดยิบเลยโอ้ภาพในเกม
โอ้มีภาพในเกมไปดูภาพในเกมหน่อยไหม
ขยาย
โอ้เป็นเรื่องเป็นราว
โอ้ย
ฟินิเทีย
เนียนมากครับแล้วมี
แบงควิดไวฟ์ นะ
นี่ต่อไป
Battle Cruiser โอ้โหเป็นเป็นยานของเทอร์แลนด์นะครับ เป็นยานใหญ่ Battle Cruiser กับ Treasure Goblin นะโอ้โห
โอ้โห
ดูภาพ
แบบเก็บเก็บกันอย่างนี้เลยเหรอ
นิ่มมากอ่ะ เก็บนิ่มมากอ่ะ แล้วดูมันจะไปสู้อะไรครับ Battle Cruiser มาฮะ นะ
คือไปทาง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะชัวร์แล้วว่า
เออ
April Fool Day แน่นอนนะ
นี่ครับ Observer ครับ กับ Spirit Healer โอ้โห
สปิริต
ไม่มีใครเห็นอะไรใครแล้วมันจะสู้กันยังไงฮะ
คือล่องหนเจอล่องหนอะ
โอ้ น้ำตาจะไหล หลอกกันได้ฮะ นี่ชัวร์แล้วว่ามันน่าจะเป็น
โอ้แล้วจัดมาแบบ
กราฟิก art วง artwork ที่ทำมาเต็มนะฮะ
คือถ้าดูไม่ละเอียดนี่เชื่อเลยนะครับว่า
โอ้โห มี Field of Fire มี
แน่นอน
Junior ฮะ ก็เข้าไปดูได้นะครับที่ c dot blizzard dot com ครับ จะมีข้อมูลที่อุปโลกมาเต็มเหนียวเต็มที่ฮะ
อุปโลกขึ้นมา ดูว่าเขาทำให้เราเชื่อได้มากแค่ไหนนะ
โอ้น้ำตาจะไหลครับ Blizzard ก็ถือว่าลงทุนจริงๆดู มีเป็นหน้าหน้าโอ้โห
ออกมาทิ้งท้ายด้วยโอ้โห
จอยเจย นี่มันจอยอะไรครับ หมุนหมุนกันจนมือเจ็บฮะเนี่ย
โอ้โหสะกิดก็เจ็บแล้วครับเนี่ย
สามสิบสองปุ่มเพื่ออะไรครับ What the fuck
คือ
นะ
ทำมาให้โอเวอร์ จริงๆนะ
credit card slot ไปแล้วฮะ ยังมีอีกเรื่อยๆ
ไป แบบรูดการ์ดได้เลยอย่างเงี้ยซื้อตั๋วได้
เอาลงมา น้ำตาจะไหล
โดนไปเยอะจริงๆนะโดนเยอะจริง
โอ้ไปเรื่อยฮะลงมาด้านล่าง frequent ask คำถามที่ถามกันบ่อยฮะ น่าจะมีอะไรฮาอยู่ในนี้แน่นอนนะ เอาเป็นว่า
ๆครับผม
เราให้ท่านผู้ชมเนี่ย ไปตามอ่านใน c dot blizzard dot com แล้วกันครับนะ
ครับเดี๋ยวมีหลายคนไม่เห็นหน้าเรา
ว่าเขาอุปโลกอะไรมา อ๋อ โอเคฮะ
เขายังแบบเสียงใครเงี้ยลืมเสียง เอฟ เอ็ม หรือเปล่าไม่ค่อยได้มาบ่อยเงี้ย
อืม ครับ ไปเลยฮะ ไปที่ข่าวต่อไปครับโอ้โห
ไปข่าวต่อไป
ยังเป็นอยู่ที่ Blizzard ครับ
บิสาดอีกแล้วอะ
เฮ้ย แต่อันนี้มันเป็น Herald of the Stars มันเป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นเหมือนเป็นเวอร์ชั่นเสริมที่
แผนใหม่
เอ่อ
ของ StarCraft
ติดไว้
ติดไว้
ติดไว้นานแล้วเป็นภาคเสริมของ Protoss
ครับ
ซึ่ง มันมาออกอะไรวันนี้วะ
ออกตรงนี้คือมันจะ
เออ มัน มัน มันมา
เชื่อดีไหมเนี่ย
ประเด็นคือมันมาวันนี้ทำไมวะครับ
ใช่ฮะ
มันก็อะไรที่มันออกมาวันนี้มันความน่าเชื่อถือมันต่ำเตี้ยเรียดินมากอะนะก็เลย
คือแบบแทบจะเมินกันเลยอะถ้าโปรโมทอะไรไปเนี่ยอื้อ
เออแต่ว่านี้มันมีคาบเกี่ยวคาบเกี่ยว อันนี้อันนี้คือยังคลุมเครือ
มีคาบเกี่ยวด้วยอะ
แล้วไม่มีข้อมูลอะไรโผล่มา
ไม่มีนะฮะ
แค่เห็นว่าเฮ้ย มันมีตัวนี้มาเฮ้ย
ใช่เชื่อไม่เชื่อต้องลุ้นใครที่ยังแบบ
เออ
แฟนคลับของพิศาจเชื่อตลอดติดตามตลอดอาจจะได้ฟุกได้เล่นก่อนอย่างเงี้ยฮะแต่เปิดมา
อืมอืมอันนี้ อันนี้ก็เข้าไปดูติดตามความเคลื่อนไหวอนาคตอาจจะมีหรือไม่มีหรือจบแค่นี้ก็ไม่รู้ครับ ที่ ดับเบิลยูดับเบิลยู
ใช่ฮะ
ดับเบิลยู ดอท Herald of Tear อ่า Herald of the Star
of the star dot com
com นะฮะอ่า
อ้าว อันนี้มีเว็บไซต์ออกมาแบบ
เออ
ฟูซะด้วยนะครับ
โอ้มันมันถึงกับมีการจดโดมงโดเมนกันเลยทีเดียวฮะ
ใช่ครับโอ้โห อันนี้ทุ่มทุนเกินไปหรือเปล่าเออครับ
จัดเต็มครับสมเป็น Blizzard ครับจริงหรือหลอกเดี๋ยวก็ตามติดตามกันต่อไปฮะ
ใช่ จากค่ายใหญ่ปีศาจเราเข้าไปอีกหน่อย ใหญ่สุดๆครับ Google
ค่ายใหญ่ Compgamer นั่นเอง
ไม่ใช่ครับ Google เป็นข่าวมาจาก
อ๋อโอเคฮะ
CompGamer ฮะ
โอเคฮะ เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ Google ครับทำออกมาสำหรับ April Fool Day โดยเฉพาะเลย
เป็นอะไรเนี่ย
จับโปเกมอนใน map Google Map นะฮะที่ทุกคนเคยดูกันเพื่อการหลงทางเนี่ย
อ่า อืม
จับโปเกมอนได้ นี่เป็นแบบเหมือนเราค้นหาโปเกมอนใน
เหมือนกัน ทำไมครับต้องต้องวิ่งไปหาตามจุดนี่ทะเลแอตแลนติกนี่
map โอ้ไม่ต้องวิ่งไปถึงขนาดนั้นครับพี่
เออไม่ต้องวิ่งเหรอฮะแล้วมันจะมีอ๋อแล้วทำยังไง
เราแค่สไลด์หาเป็น map อะเราไปดูกันดีกว่า
เอาเราไปดูมันไปดูไปดูไปดูวิธีดีกว่า
เออดูวิธีกันหน่อย
full screen ไปเลยฮะ
full screen ครับ
Google เอากับเขาด้วยฮะ
เล่นด้วยครับ Google
ไปเลยฮะ
อ่าไปอ่ามาเป็น
อืม
map อย่างนี้ด้วยครับ
ดาวน์โหลดบวกเฉลยคลิกที่นี่ไอ้ย่ามีเฉลยด้วยเว้ย
อ่า มีเฉลยให้ด้วยอ่ะ
สมเป็น CompGamer จริงๆครับนี่ก็เป็นนิ้วมือ
มาเต็มกับข้อมูล
นิ้วมือนี่ไอ้เมื่อกี้ของใครอ่ะนิ้วมืออันอวบอันอันนี้
เอ็มอัมบวกอัน
อ่า
รู้หรือเปล่าครับเสียงนี้ก็เป็นเสียงเสียงหวานน่ารักผู้หญิงคนเดียวใน tgpl
โอ้โหนะ
โอ้โหน่ารักสุดๆด้วย
น่าจะเป็นน้องเอมมี่นะฮะน้องเอมมี่คุณหลอกดาว
ใช่ฮะคุณหลอกดาว
อืมนี่ครับมีลาดพร้าวร้อยสามสิบแปดนะฮะ
รัดไปเลยแล้ว มีบอกด้วย นี่คือ search จับโปเกมอนหรือเปล่า
อืม
โอ้
นะฮะเขาก็มีวิธีเล่นบอกละเอียดนะครับ
หา นี่มีนี่เห็นด้วยโปเกมอน
นี่มีซูมไว้อ้าเจอไข่โปเกมอนอยู่ที่นี่เว้ยเราก็ต้องคลิกเข้าไป
นี่โอ้โห คลิกเข้าไปอ่ะสไลด์อันนี้เขาจับไปแล้วนี่เขาจับไปแล้ว
ไหน อ๋อมันเป็นรูปไข่แล้วเหรอ
จำไม่ได้ อ่ะเจอโปเกมอนแล้วตรงเนี้ยอ่ะคลิกเข้าไป เจอโปเกมอนหนึ่งตัวแล้วก็จับครับ กดจับมีก็ให้กดจับด้วย
อ๋อมันต้องแย่งกันเหรอครับ
ใช่ครับแย่งกันมิส
ไอ้ย่า
ร้อยตัวแล้วได้มา
เข้าแก๊ง The Cost was caught yeah
ได้มาแล้วเป็นการ
yeah
แอปสนุกสนุกของ Google นะ
โอ้โหนี่ฮะสะสมด้วยว่าคุณจับได้เท่าไหร่แล้วครับมันมีทั้งหมดร้อยห้าสิบตัวใครเคลียร์นี้ใครเคลียร์แล้วนี่ต้องบอกว่าโคตรเก่ง
มีทั้งหมดร้อยห้าสิบตัว ซึ่งมันหมดพรุ่งแบบประมาณพรุ่งนี้ครับ
อ๋อ
มีแค่สองวันให้นะครับ
นะฮะใครอยากได้รายละเอียดนะครับก็ต้องเข้าไปติดตามครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท compgamer ดอท คอม สแลช
สาม
โฮม สแลช สามหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่งครับผม
ครับผม
นะฮะ
อ่า มีบอกด้วยถึงวันที่สองเมษาครับ คือพรุ่งนี้สี่โมงก็หมดไปแล้ว
โอเคครับปิดเสียงเอมมี่ได้แล้วครับเราไม่ต้องการเสียงหวานของเธออีกต่อไป
เราไม่ต้องการโอเคครับ
ไปที่ข่าวต่อไปครับ
ทาง
ผ่านแล้วก็ Google อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
Google YouTube ครับ
ยังเป็น Dota ทู ครับอะไรฮะ
ใช่ฮะ
Charge of the Heartbreaker เซตใหม่
เซตใหม่ด้วย
Full Screen ได้ไหมครับ
อ่า full screen ให้เลยอ่ะแฟนโดตาทูเข้ามาดู
เซตใหม่ของ เซตใหม่ของ Dota ทู ครับ ออกใหม่จาก
จัดมา
Dota Cinema นะครับ เอากับเขาด้วยฮะ
เอากับเขาหรือเปล่า April หรือว่าเรื่องจริงไม่รู้นะฮะ
อืมหื
โอ้ยน่าเชื่อถือครับ
อเป็นสเวนมาเลยครับ ยังไงฮะ มันไม่ใช่เซตสเวนไม่ใช่เหรอครับท่านเฮ้ยอะไรอะไรแวบๆอะไรแวบๆสเวนต้องหัน
ไม่ใช่โอ้ยอะไรแบบเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
สเวนต้องหัน
มัน
Charge of the Heartbreaker
Heartbreaker ด้วย
มันชุดมันสีลุ้ง
Hey guys!
โอ้โหดูสิครับโอ้โห
สด
As you know, we've come out with two
โหวตนาวด้วย
มันคืออะไรฮะไอตัว
mythical sets, a legendary set, and now we're working on
นี้
เฮ้ยนี่คลิกเข้าไปนี่มีให้โหวตได้
our first Arcana,
ด้วยนะครับนี่มีชุดจริงๆนะฮะ
this one for Spirit Breaker.
โอ้มีชุดจริงๆด้วยฮะ
มีลิงก์นะฮะ มีคนทำมาครับ
Crazy concept in mind that I think just may work.
แล้วให้โหวตฮะ
คือทำมา
โอ
We took the
ออกมาให้โหวตเพื่อที่
้
idea to Valve and they loved it, so here's
จะได้ ลงขายอย่างเงี้ยฮะ
อ่า ใช่
โอ้
hoping you do too.
ถ้าเกิดว่าคะแนนโหวตมันถึงครับก็จะได้ลง
This is the Charge of the Heartbreaker Arcana set for
ขายโอ้แล้วมันชุดสีลุ้งมา เลยครับ
สีน่ารักด้วย นะ
Spirit Breaker.
ทำออกมา แนะนำแบบ
The theme was made quite different than what you're used to seeing, as we want you to
โอ้ จัดเต็มอ่ะจัด เต็ม
เหมือนในตัวในนี้แบบ
be able to differentiate it from other sets in the game.
แมวเหมียวสีรุ้งเนี่ยที่บินไปบิน
อืมอืม
Unlike our
มา
อืม
past sets, everything you're about to see is attached to one single weapon.
เอฟเฟกต์มัน ใช่ เอฟเฟกต์มัน ใช่
ใช่
นะฮะ
In the end, and I think if you investigate further you'll
ดูครับจังหวะ การวิ่งมีออร่าสีชมพู
เออมีออร่า
agree, the Spirit
นิดหน่อยนะฮะ
ให้ดูฮะ
Breaker's lore talks about his love
โอ้เซ็ต
ไม่ใช่กราฟิกแน่นอนแล้วในเกมแล้วเนี่ย
for nature and all beings.
ฮะ
As a result, we thought his weapon could be made out of a
น่าซื้อจริงๆ ครับ น่าซื้อหามาเป็นเจ้าของเป็น อย่างมากฮะ
Don't worry, that's not all.
โอ้โห นี่ครับโอ้ตอน
As you can
โอ้ยตัวละ
ชาร์จ
see, base skin and model that comes with said premium
โอ้ คือ วิ่งไปตีหรือวิ่งไปจุ๊บครับเนี่ย
There are also new spell effects and
หัวใจหล่นเต็ม ทางครับ แล้วดู
โอ้
custom abilities
ไอคอน skill เปลี่ยนใหม่หมดนะฮะ
เปลี่ยนใหม่ให้
To be more specific about the spells,
ฮะ
อะไรครับเนี่ยโอ้โหแล้ว
Charge has become
โอ้วิ่งโอ้โห
ดูวิ่งเข้าป่าดู
เข้าป่า
along with an
ฝุ่นตลบ
นี่ฟุ้งเลย
added effect when you're in the trees.
โอ้ตอนล็อกมีหัวใจ
โอ้
Additionally, Bash has been given some love,
ขึ้น ด้วย ป๊าด
แหม
as well as the
โอ้โหตีแล้วหัวใจแตก
เทพ
overall, custom
กระจาย
อือ
น่า
spell effects have been
หือ
จะไปเป็นวาเลนไทน์ยัง
added to
นี่ ulti ครับ ulti โอ้นี่มันใช่เลย
ได้เลยครับเนี่ย
ฮะ
This Arcana will also come with a
ใช่เลยครับ แล้วดูรูปหน้าเปลี่ยนนะ
and minimap update.
โอ้โ
รูป
Finally,
ห
ไอคอนในเกมเปลี่ยนด้วยนะ
เปลี่ยน
voice, which fits his character
เปลี่ยนได้หมด
อะไรวะเนี่ย
quite nicely.
โอ้โห
เอาเอาเอา
มี skill หมด
อะไรอ๋อนี่เทียบกันนี่เขาให้เทียบกันให้ดู
เทียบการปกติกับอืม
คุ้มค่าน่าใช้ไหมครับ ใส่แล้วรู้เลยว่า
อยากได้หรือเปล่า
เป็นเซตที่พิเศษจริงๆ ไม่ใช่เซต original
พิเศษจริงๆครับ
Huge thanks to Random Smiley Face Guy, C N G F X, and Automatic for bringing
นะฮะ เขาก็บอกว่าใครอยาก ได้เนี่ยก็ โหวตกันได้ ครับ
กด
our vision to life.
สำหรับเซตนี้ครับ
โหวตนะฮะ
If you like the idea, go vote for it in the workshop.
April Fool Day หรือ เปล่า
Heartbreaker ครับ
เบเกอร์
As always, thanks for your support, and with that, this is Sunsfan signing out.
มีให้โหวต จริงๆฮะแต่ มันดันมากระแสช่วง นี้พอดีครับเราก็เลยตัดมาเป็น
อ๋อ
April Fool Day ด้วยนะฮะ
อันนี้เช็คมาแล้วว่ามีให้โหวตกันจริงๆนะฮะ
อ่าใช่ครับ
คลิกเข้าไปได้ตรงนี้ครับ YouTube หรือ Channel ของอ่า
อืม
Dota Cinema
Dota Cinema ใช่ครับ
ครับผม
นะ เราก็จบตรงนี้ครับ ไปที่ข่าวต่อไปครับ อะไรครับเนี่ย
ป้าบ
Square Enix นะฮะโอ้เป็นค่ายใหญ่ของทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับผม
ใครเป็นแฟน Final Fantasy
Final Fantasy ครับ
ใช่ครับ
Final Fantasy สิบสี่ ฮะ อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย Introducing the Favor System เป็นระบบใหม่ครับ
ระบบใหม่
โอ้ บอกว่าดีใจด้วยทุกคน เราทำระบบใหม่มาให้แล้วนะฮะอืม
ใช่
Today this
ระบบนี้อ่านมาคือ เอา เอ็น พี ซี มาเป็นแฟนได้
ไอ้ยะ
หลายๆคนเล่นนี่
เชฟ เย็ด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 
ชอบกันเลยฮะ
เอ็น พี ซี แต่ละตัวนี่มันโคตรน่ารักนะครับ ขอบอก
และแต่ละตัว คือหลายๆคนฝันเนี่ยฮะ
เอ็น พี ซี เป็นแฟนได้ฮะ แต่อื้อหืออื้อหือมันชัดเลยครับ
จีบเป็นแฟน
แต่ว่าสรุปแล้วมันจริงหรือไม่จริงฮะ จริงหรือหลอกฮะเขาบอกว่า already planning to spend a lot of time which อ่าบอกว่าอยู่ใน plan อยู่ใน plan
อยู่ใน plan นะ ยังมีโอกาสยังมีโอกาส
นะฮะ <laughs>
คือเอามาวันนี้นี่คือใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็
จริงๆ มันชวนฝันมากนะครับ เอ็นพีซี
ชวนฝันจริงๆครับ
แต่ละตัว นะฮะ เพราะว่าผู้เล่นที่เล่น Final Fantasy สี่ ก็จะมีความคุ้นเคยกับตัว เอ็น พี ซี หลักๆ เป็นอย่างดีว่า เฮ้ย ตัวไหนเราเจอบ่อยอะไรยังไงตัวไหน
อ่าอินกับเนื้อเรื่องอะไรเงี้ย
โอ้โหบางตัวก็เท่มาก
ตัวนี้น่ารักมากนะ
เออ
หลายๆคนเล่นจะชอบที่
นะฮะ
เอ็น พี ซี เนี่ย
ก็ติดตามมาต่อครับ Favor System ครับ ไม่รู้จะมาจริงหรือเปล่าครับ ของ Fantasy Final สิบสี่
ใช่ครับ
Fantasy
Final Fantasy สิบสี่ครับ
อ่า Final Fantasy สิบสี่ ครับ A Realm Reborn ฮะ
โอ้โห
อื้อหือน่าสนใจครับ Square Enix
ข่าวน่าสนใจ จะโดนหลอกหรือเปล่า เชื่อไว้ก่อนไม่เสียหายฮะ
Final สิบ Final สี่ผ่านไปโอ้
โอ
แล้วมาที่
้มาปีศาจ
Blizzard ไม่เลิกเหรอครับเนี่ย
ไม่เลิกครับ
เอาอันนี้อาจอาจจะเป็นโจ๊กไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่า
โจ๊กจ้ะ
เราเข้าไปพยายามพยายามเข้าไปค้นหาที่แฟนเพจของ Blizzard แล้วก็ไม่มีอันนี้นะฮะ
ไม่มีครับ
คุณโอวิชาเนี่ยเป็นคนโพสต์มาครับ แล้วแท็กแท็กทางด้านทีมงานของ
ใช่
Asiasoft ด้วยครับ เริ่มมาดูข้างล่างนี่เราเห็นคอมเมนต์มากมายก่ายกองนะ
คอมเมนต์
ซึ่งเหมือนว่าตัดต่อหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าภาพ artwork นี้มันเป็น
มันง่ายๆอะฮะ
นเรศวรออนไลน์ครับ
ใช่จากนเรศวรด้วย โอ้
ภาพ artwork นี้เป็นจากเกมนเรศวรออนไลน์ครับนะแล้วก็มี เอ็ม เอ็มเข้าไปปล่อยไก่ฮะ
นะเอฟเอ็มเข้าไปเลยครับ ปล่อย ไก่โดนไปครั้งแรกครับ
April Fool Day หรือเปล่าครับ ก็เงิบกันไปฮะ ก็ไม่น่าจะจริงหรอกครับ เพราะถ้าเกิดขั้นจะทำจริงคงไม่เอา artwork ของเกมอื่นเข้ามาฮะ ก็น่าจะเป็น
จริงๆต้องวาดเองก็ขึ้นมาเองใช่
มุก อำกันเองของทีมงาน Asiasoft หรือเปล่านะฮะ ก็ต้องขอบคุณคุณโอวิชาญด้วยครับผม
ตามกระแสครับ ใช่ครับ
นะ April Fool Day ครับฮีโร่ไทย
ฮีโร่ไทย
ใน Hero of the Storm โอ้โห ไปกันใหญ่
เข้าไปได้ เข้าไปได้ฮะต่อไปเลยดีกว่าฮะ
อืม อ่าฮะ
แอล แอล เอากระแสตามเขาด้วยหรือเปล่าครับเนี่ย
ด่วนครั้งแรกที่ไทยได้ลองโหมดใหม่พร้อมอเมริกาแจ๊
โอ้
ด
ย
Ultra Rapid Fire Preview ไปเลย ครับ
Ultra Rapid Fire อะ
ขอให้จำให้ดีว่าเราไม่ได้รับการสนับสนุนจากพวกคุณ เราไม่สามารถสร้างอนาคตของ League of Legends ได้เชด
อันนี้เป็นซับมาให้นะฮะ
ข่าวด่วนเร็วกว่าไลเร็วจาก Riot นี่ให้เราโหมดใหม่ๆครับ cooldown ทุก skill ลดลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มี skill cooldown สิบวิก็เหลือ สอง วิไอ้ยะนี่มันอะไรวะเนี่ยโหมดอะไรวะ
โอ้โห mana energy ถูกตัดออกไป
อือหือตัวยิงไกลทั้งหลายรับการเพิ่ม Attack Speed สองเท่าพลังโจมตีพื้นฐานเพิ่มขึ้น อ้าวแล้วตัว melee ไม่ได้เหรอครับ
คือในนี้จะเป็นแบบ single mode หรือเปล่าครับตีกันทุกคนอย่างเงี้ย
อืมอย่าไปเดาเลยครับ เข้าไปดูในคลิปเถอะครับ
เข้าไปดูกันเลยครับ
นะข้ามได้ข้ามครับ เพราะคลิปนี้ สาม นาทีฮะ
ทำได้ข้าม ครับ
full screen ได้ไหม
ดูสกินเข้าไปใน YouTube ก่อน
อ่านั้นมาคลิกอย่างนั้นเลยครับ
โอเคฮะ ป้าบ full screen ให้ดูเลย
These changes focus on punching up what we believe are the
สดๆกันเลย
การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้มุ่งเน้น
best experiences in League of Legends.
ประสบการณ์ที่ดีที่สุดของ League of Legends
You can test these balance changes in the special queue
สมสมดุล การเปลี่ยนแปลง ง่ายจุดๆ
will be live all week.
ในโหมดพิเศษเต็มทั้ง
Guided
ๆอือหือนี่ดู
สัปดาห์
ครับ
Ultra Rapid Fire is the
โหมดใหม่
มีภาพประกอบอย่างจริงจัง
player to play.
ฮะ
Making plays feels good.
จริงจังมากครับ
Why not
จริงจังมากครับ
ดูรัว skill แบบ
play maker?
ไม่ใช่ แล้วครับ
With that in mind,
ของ อเมริกาฮะ
let's talk specifics.
โอ
เอามาทำซับรัดไปหน่อยนะ
้
Data also shows
นี่โอ้โห มีการโอ้
โอ้มีสุดโอ
เป็นเรื่องเป็นราว
้
So,
มี เอ็ม
we've removed mana and energy costs from League of Legends.
เอ็ม อาร์โอ้โห ดู No Mana No Energy Cost
To give deeper credence to the Ultra Rapid Fire future of League of Legends,
สุด ยอดมีภาพ ปลากรอบ
ทุ่มทุนมากครับ
every champion will now begin the game
ภาพปลา กรอบด้วย
eighty percent cooldown reduction
ประกอบครับไม่ใช่ปลากรอบ
อ๋อเหรอฮะอ๋อโอเคฮะดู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 บนรัว
ปลากรอบ
Summer.
skill กันฮะ โอ้ชัดเลยครับ
This approach amplifies
ปักกันโอ้โห
ดูนะฮะปล่อยลูกระเบิด
everyone's ability to add utility and damage to their team.
โอ้โห รัวมากฮะ
แทบไม่ต้องโอ้โหตายกันกระจายเลย
สนุกฮะ
สนุก กันเลยครับถ้าได้ลอง
It also further
คำมั่นสัญญาที่ให้ไว้เหมือนกับเป็นคนรักษาสัญญาครับ
จริงๆ
impact.
พระเอกมาเลยอะครับ
อืมจริงหรือหลอกครับอันนี้ฮะแฟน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  แอล แอล ที่ดูอยู่นะฮะ ก็
ใช่ครับ
We knew that auto-attacker champions would need some love too.
เฉลยเรามากันได้นะ ฮะไปดูตอนหลังๆไหมเผื่อเขาจะเฉลย
อ่าจะเฉลยมีเฉลยไหมตอนหลังๆรัดมาให้หน่อย
Marksmen are in early
มีป่ะฮะ ดังนั้นเข้ามาร่วมเล่นกันเสียเถิด
ไม่มีด้วย โอ้โหเอ้ยอะไรมีต่อยมาด้วย
มีคลิป Riot อ่ามันคลิป
อ่าคลิปโปรโมทครับแล้ว
โลโก้ของเขาฮะ ถึงกับเอาโลโก้ตัวเองมาขายฮะแต่
อืม
ก็
ไม่มีเฉลยด้วยนะ
ไม่มีเฉลยครับ
ไม่มีเฉลยนะครับ
เราติดตามไปดูคอมเมนต์หน่อยไหม ข้างล่างก็มีอะไร It's on league but kiss is cast isn't move เริ่มมาข้างล่างหน่อยฮะ
Isn't remove
Dude it April Fool
<laughs> มีคนพูดมาแล้วฮะ
<laughs>
April Fool หรือเปล่า
I will uninstall the league <laughs> Yeah, really fun.
โอ้โห
Play Catherine
แต่ละตัว
โอ้นี่ก็มาสมทบกันใหญ่ให้พวกนี้ โอ้ยสุดๆจริงๆ ของจริง
ความจริง มีทั้งเชื่อและไม่เชื่อครับ
อำกันต่อ อำกันต่อฮะ นั่นก็เป็น League of Legends ครับเกมจาก
Legend ฮะ
Riot ฮะ
อันนี้เชื่อได้ครับ แต่ของของฝรั่งอาจจะเป็นจริงๆ
อืม
ของอเมริกาเป็นจริงแต่ของไทยมาทำซับแล้วเอามาลงหรือเปล่า
อืม นะฮะ อืม นะฮะ เดี๋ยวต้องติดตามกันต่อไปครับกับ League of Legends ครับโหมดใหม่นี้ฮะ
ครับผม
Ultra Rapid Fire Mode ครับผม ไป
มีมาด้วย
อืม อันนี้อะไรฮะ มาต่อกันที่
รวม April Fool Day จากญี่ปุ่นครับ
อ๋อ แต่เราจะหยิบมาเฉพาะที่เกี่ยวกับเกม
Japan แล้วหยิบมาคือเกมครับ เกมชื่อดังครับ
อืม
จาก Steam ครับทิฟ
Square Enix นี่ฮะ
ฮะ
เนี่ย Square Enix ฮะ
ไหน
เนี่ยเห็นไหมมันขึ้นว่า Square Enix ฮะ มัน Final Fantasy หรือเปล่า อะไรเนี่ย
เนี่ย ทิ ฟ
Own Style อ๋อ
เกตนี่
Get turned into own style มาในฟอร์มของ ของ
เกมเก่า
อ่า
อ่ารูปแบบของเกมเก่าเอ่อสไตล์เกมเก่าไม่ใช่ครับอันนี้เป็นอีกเกมหนึ่งคือเขาจะรวมๆมาทั้งหมดนะครับ
นี่นี่คลิปของเขาหรือเปล่า อ๋อ โอเค โอเคครับอ่าก็ทิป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 มีแต่ skill ขโมย อะไรของมันวะเนี่ย
ขโมยทั้งนั้น
เออ
ทำภาพออกมาเพื่อหลอกหรือเปล่าครับแฟนๆเกมทิปอยากลองเล่นอย่างเงี้ยเกมแบบสไตล์เก่าๆครับให้อินกับ
อืม ก็ลองดูฮะคล้ายๆเอา Final Fantasy มาเนี่ย
สไตล์เกมนะ ใช่ ใช่
Final Fantasy Pocket ฮะ ก็ติดตามกันดูครับ
Final มา
นะ Square Enix ก็โดนล้อหลายอันนะฮะ
Fool Day แน่นอนครับ ใช่
ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
ใกล้จะหมดแล้วนะ
ปึ๊บ
ไอ้ยะ
อันนี้ใครครับ
อันนี้ครับ เป็นผมแน่นอนฮะ อันนี้ก็ confirm กันได้เลยนะตรงนี้ครับว่า
<laughs> confirm กันได้ครับ
ที ไอ สี่ ปีนี้ครับ ผับซ้อมเราจะจัดกันที่ Indoor Stadium หัวหมากครับ
หัวหมากใกล้ๆนี่เองเลย
จากปีที่แล้วที่จัดที่เมเจอร์ครับ
ใช่ปีแล้วจัดไปเจอ
นะ เราย้ายกันมาให้อลังการกว่าเดิมครับ
หัวหมาก
อืม ใช่ครับหัวจะแบะเอาละครับ
โอ้โหทุ่มทุน หัว หัวจะแบะแล้ว
แฟนๆเพจนี่ลุมสวดนะฮะไปดูคอมเมนต์แฟนๆเขาว่าไงบ้างฮะ
ดูคอมเมนต์นะ แล้วมีจุดๆมาอย่างนี้ไม่รู้เลยนะ
อือหือสตัน จุดๆมาข้างล่างให้ดูต่อครับว่ามันสุขสันต์วัน
ปึ๊บ
April Fool Day ครับโกหกใครก็ได้
แหมเรา
แต่ขอโกหกอะไรก็ได้ แต่ขออย่าโกหกว่ารักกันโอ้ยโคตรน้ำเน่าฮะ
รักกันโอ้โห มี มีมีน้ำเน่ามาด้วยนิดหนึ่งเอ็มเอ็มคนเดียวเลยฮะ
นะไปดูข้างล่างฮะ ใครเขาด่าบ้างครับโกหกเปล่าครับเนี่ย แน่ดีครับ ที ไอ สี่ จัดที่ไหนอันนี้ยังไม่รู้อีกฮะ
โอ้โหมียังไม่รู้ด้วย
เขาว่าเรื่องโกหกหลังที่เป็นเรื่องจริง เหมือนจัดที่ไทยเลยทำแล้วสวยมากฮะ
โอ้โห
Photoshop Level ศูนย์ฮะ ลงมาด้านล่างครับ มีใครด่าบ้างฮะ
หมดแล้วครับ
ทำให้มันเป็นจริงไปเลยสิไอ้ย่าอันนี้น่าสนใจ
โอ้โห
คุณจะรู้ได้ไงครับว่ามันจะจริงหรือไม่จริงเอ
นี่ครับ นะเผลอๆอาจจะมาจริงก็ได้นะครับอ่า
อ เออจริงไม่จริงไม่รู้มีคนแชร์ด้วยครับขอบคุณมากครับที่เชื่อเรานะครับ
มีคนแชร์ด้วยนะ
ว่าผับซ้อมจะจัดขึ้นที่ Indoor Stadium หัวหมากฮะ
หัวหมากนี่เองใกล้ๆเลย
อืมยังจบหรือยัง
ยังจบไม่จบครับมีต่อครับโอ้โห
ยังไม่จบโอ้โห
รูปนี้รู้จักกันไหมใครเนี่ย
อันนี้มันเป็นซูเปอร์สตาร์คนหนึ่งฮะของวงการนักฟันธงเมืองไทยครับ เอ็ม
โอ้โหเอ็มเอ็มแน่นอนครับ
เอ็มแน่นอนครับ
ชมตัวเองด้วยคนนี้ครับ
ปล่อยข่าวเองฮะ ปล่อยข่าวเองครับ
ข่าวเองครับ
นี่ฮะ ปิดฉากบทบาทนักฟันธงฮะ พาเจ๊งกันไป
ครับ
รัวๆครับ
มีเจ๊งมีขึ้นมีลงมีเจ๊ง
เออเดือนนี้เดือนนี้น่าจะโดนไปประมาณเกือบเกือบร้อยคีย์ได้ครับ
โอ้โห โดนโดนไปเยอะนะ
คิดเป็นเงินก็ประมาณ ห้าพัน ห้าพันถึงหกพัน บาทไทยนะครับ
เงิบเลยนะครับจนโดนแบบนี้
แฟนๆนี่คงไม่เจ็บอะไรมากครับ เพราะว่าตามผมได้แค่วันสองวันก็หมดตูดกันแล้วครับ
แต่ เอ็ม เอ็มนี่เจ็บกว่าครับ
เออ อืม เจ็บกว่าแน่นอนฮะร้อยกว่าคีย์โอ้โห แล้วดูคนฮะ ข้างล่างฮะ เราก็มีการบอกแฟนๆชาวต่างประเทศด้วยนะว่าเฮ้ย
โอ้โห
เอ เอฟ ดี เหรอครับ เอ เอฟ ดี หรือเปล่า scroll bar ลงมาฮะ
เอ เอฟ ดี หรือเปล่า ไม่ เอ็มเอ็มไม
มานะเอ็มเอ็ม
่
อืม ลงมา อาร์ ไอ พี กันใหญ่ฮะหมดตัวนะสินะท่าน
โอ้โห
นะฮะ ต้องกลับมาสวน เอ็ม เอ็ม แล้วตามแล้วเจ๊งเรื่องจริงหรือกำลังรอโพยอยู่เลย
ถามแล้วเจ๊ง โอ้โห เขากำลังรอโพ
มีขอบฟ้าครับเขาบอกว่าขอบฟ้า
สุดขอบฟ้าแล้วครับ
คงอีกไกลฮะ
อีกไกล ยังไม่ถึงฮะ
อันนี้ก็บอกอย่าเพิ่งเลิกดีครับ เดือนนี้คืนกำไรก่อนอะไรอย่างเงี้ย
แหม
ลงมาข้างล่างฮะ
มียังไม่ยอมไม่มีแฟนคลับ เอ็ม เอ็มด้วยครับ
โอ้ก๊อตจังก๊อตจังครับ ของเพจกินจังครับ บอกว่าเหลือเราคนเดียวแล้วหรือนี่
อื
Last Man Standing ในวงการนี้ฮะ
ม
เจ๊งกันไปหมดแล้วครับล่าสุด
หมดไปแล้ว
ก่อนหน้านี้แม่เป็ดฮะ บ่อนเป็ดก็ตายไปแล้วนะฮะ
บอลเป็ดด้วย
อืม
เสร็จไปเต็ม
เสียดายฝีมือท่าน เอ็ม เอ็ม ครับ ไปอีกหนึ่งคน
ๆอ้าว อันนี้โดนเต็มๆครับ
เสียดายฝีมือ report report หลับสบายนะครับ อาร์ ไอ พี report no เอ็ม เอ็ม April Fool Day
ยังไม่ตายนะ หลับสบายนะครับผม
พลังของเอ็มเอ็มกลับมาแล้วอย่าไปไหนเลยจะได้สวนจุ้ย
โอ้โห
นี่มีศรัทธาอย่างแรงกล้าครับ
ศรัทธาแบบสวนด้วย
อันนี้บอกอาไปเบสคนเดียวลงมาข้างล่างเลยฮะ Spoil alert แต่ด้วยพลังความโลภเหลื่อมล้นจึงทำให้
อ่า
เอ็ม เอ็ม ฟื้นคืนชีพอีกครั้ง
โอ้โหออกเอจิสหรือเปล่าครับเนี่ย
นี่บอกว่าถ้า เอ็ม เอ็ม ไม่ตะบี้ตะบันแทง วี พี ป่านนี้รวยไปแล้วครับ
โอ้โห
นะณณ
วีพี
วันนี้ครับผมบอกได้ว่ามันเป็นความจริงครับ เพราะโพยวันนี้ก็ไม่ออกนะฮะ
ไม่ออกจริงเหรอครับโอ้โห
เออวันนี้ยังเป็นความจริงครับก็
ยังเป็นความจริงอยู่อะไม่ใช่เอพิวใช่ไหม
ถูกต้องครับ แต่มันจะมีเอ่อ The Return of the King หรือเปล่าครับ อัน นี้ก็ไม่รู้ครับ
The King of the King
ก็ติดตามที่แฟนเพจ
ราชากลับมา
tgpl ครับ
ใช่ฮะ
นะฮะ นี่ก็เป็น
แหม
อ่า ความความเคลื่อนไหวทั้งหมดนะฮะ ตัดมาเป็นซีนเราดีกว่า
ครับผม ตัดมาเป็นซีนเราเลยนะ อ๋อสักครู่นะครับ
อ้าว เรามี เรามีการไปย่องไปย่อด้วยเหรอครับเนี่ย
ไม่ย่อครับ
อ่า
เห็นหน้าปะเนี่ย
ก็หายไปครึ่งหนึ่งอะครับ
หายไปครึ่งนึงเลยเหรอ
ผมบอกแล้วให้ ให้คุณปรับซีนให้มันเป็นซีนที่ใช้ได้ อย่างนี้คุณต้องมาปรับ
โอ้รีบนิดหน่อยฮะขออภัยครับขออภัย
เข้าเข้าออกออกเห็นไหมฮะ มันไม่ใช่ฮะ
โดนเทศเลยครับ
มันไม่ใช่
โอเคครับ
นะฮะ
น่าเข้าซีน
นะครับ
เห็นไหม
ก็นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวทั้งหมดใน April Fool Day ครับวันนี้ครับ
ใช่ถือว่า
ประจำปี สองพันสิบสาม ถือว่าคึกคัก
คือคักนะครับ
คึกครื้นกันเลยทีเดียวครับ
คนไทยให้ความสนใจกันเยอะแล้วก็มีหลอกกันเล่นแต่ก็
ถูกครับนะ
อยากให้เตือนไว้ก่อนว่าหลอกให้หลอกพอประมาณนะครับไม่ใช่โอ้ถึงครับ
ใช่ครับอย่าไปหลอกจริงจังเหมือนรีเซ็ตอย่างเงี้ยครับที่ไป่
ใช
อ้างตัวว่ามีแฟนแล้วอยู่ใน relationship
อ้าว โอ
จะบ้าเหรอ
้
ความโสดนี่มันเป็น signature คู่ของคุณเลยครับรีเซ็ตจะบ้าเหรอครับ
โอ้โหรีเซ็ตต้องเป็น signature คือความโสดนี้ด้วยโอ้
เออ ถูกต้อง โอ้โห คุณนี่กำลังหลอกลวงคนทั้งประเทศ
โอ้โหหลอกลวงประชาชน
เป็นการหลอกลวงระดับโลก
อย่างนี้โอ้โห
อู้บอก บอกว่า บอกว่าหมู
หมู
บินได้เนี่ย ผมยังเชื่อกว่ารีเซ็ตมีแฟนอีกนะครับ
โอ้ขนาดนั้นเลย
รีเซ็ตสละโสดบ้าแล้ว
โอ้รีเซ็ตสละโสดเป็นไปไม่ได้
นะฮะฟิเลนเซ่กำลัง in relationship กับ relationship กับพีเบอรี่อะไรเงี้ยฮะ
คบกับ พิทเบอร์รี่ โอ้โห
ป๋ากิจกำลังคบกับน้องมันแก้วทุย
โอ้ โห
เต้าข่าวกันให้มั่วครับ
น้องมันแก้วด้วย
ช่วงนี้มันเชื่ออะไรไม่ได้ครับ
ต้องรอพรุ่งนี้ค่ะเดี๋ยวเขาก็เอาออกเองฮะ
อืมพรุ่งนี้นะ <laughs> โวยวายเดี๋ยวรู้ครับว่าใครจริงหรือหลอก
ใช
จริงห่รือเล่นครับสำหรับวันนี้ครับก็นั่นก็เป็นข่าวความเคลื่อนไหวทั้งหมดเกี่ยวกับ
ใช่ครับ
April Fool Day ครับในวงการเกม
ครับเรา มาอัปเดตกันวันพิเศษอย่างนี้อ่ะอาจจะมีเรื่อย
ครับ ใครมีอะไรอัปเดตก็สามารถฝากไว้ได้นะครับในกระทู้ของเรานะครับ
ๆใช่ครับ
หรือว่าในแฟนเพจ tgpl นะครับผมสำหรับวันนี้ครับ
ใช่ครับ
ผมกับ Hilltop นะครับ ผมเอ็มเอ็ม
ครับผม
กับ Hilltop ผมต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับรายการของ tgpl ในรายการต่อไปครับ เฉพาะกิจ
มี
tgpl มาแน่นอนครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ